อ๋อ นม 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 นม
โอ้ย ม้าลาย ม้าลาย
เฮ้ย เสียงตอแหลไม่รู้
ไม่มีตัวนั้นด้วยเนาะ
อุ้ย นกอะไรตัวใหญ่เนาะ
มีทั้งนกเลย
อีแร้ง อีแร้ง
นกอะไรตัวใหญ่จัง
แร้ง โอ้ย ทำไมผอมจังอะ โอ้ย
เฮ้ย ม้าลาย
ถ่าย ถ่าย ถ่ายมาหาน้อง
ม้าลาย
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
อะไรอะ
นั่นไงนกกระยาง
เขตสัตว์อันตราย ห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามลงจากรถ
นกกระยางใช่ปะ
แม่
นกกระยาง เอ๊ะ มันกระโดดได้ด้วยนกกระยาง กระโดดได้
โอ้โห
กระโดด กระโดด เตรียมกระทืบนะ เตรียมกระทืบ
สัตว์อันตรายห้ามลงนะ
ใช่ ใช่ เราอย่าไปก็เข้าใกล้มันก็พอ ไม่ดีนะ
เฮ้ย ข้างหลังด้วย
ข้างในนั้นมีเพียบเลย มีรังด้วย มีตัวเล็กด้วย